หัวข้อต่อไปที่ควรจะพูดไว้เป็นเรื่องสั้นๆ เป็นหัวข้อที่ห้า ในเรื่องหลักทั่วไปของวิปัสสนาก็คือตัวอุปสรรคสิ่งกีดขวาง ในกระบวนการปฏิบัตินั้นนะซึ่งจะทำให้เราหลงผิดก็ตามหรือว่าเป็นสิ่งที่ว่ามันเป็นสภาวะที่มีอยู่ในเรา ที่มันไม่ถูกไม่ต้องอยู่แล้วจะต้องแก้ไขกำจัดไปก็ตามเนี่ย อันนี้นะจะพูดในที่นี้ก็มีอยู่สักสองอย่าง อันที่หนึ่งก็คือว่าวิปลาสสี่ วิปลาสนี้ก็แปลว่าความคลาดเคลื่อนคือความรู้เข้าใจคลาดเคลื่อนนั่นเอง วิปลาสนี่มาใช้ในภาษาไทยก็คือวิปลาสนั่นเอง ภาษาบาลีท่านเรียกว่าวิปลาสะหรือวิปลาสไทยเราเรียกว่าวิปลาส ก็ เป็นเรื่องของความรู้เข้าใจคลาดเคลื่อนก็มีสี่อย่าง หนึ่ง ก็คือ เป็นนิจจวิปลาส คือเห็น คลาดเคลื่อนในของที่มันไม่เที่ยงว่าเป็นเที่ยงอันนี้ก็เป็นธรรมดามนุษย์ปุถุชนเพราะเราไม่เห็นสภาวะธรรมที่มันมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราก็เห็นเป็นของเที่ยง แล้วก็สองก็สุขวิปลาส ความรู้เข้าใจคลาดเคลื่อนว่าเป็นสุข ซึ่งที่จริงนั้นสิ่งทั้งหลายมันเป็นสภาวะที่คงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ที่เราบอกว่าเป็นทุกข์แต่ก็คนก็เห็นเป็นสุข แล้วก็ต่อไป อัตตวิปลาสก็คือความรู้เข้าใจคลาดเคลื่อนเห็นเป็นเรื่องเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตา ซึ่งสภาวะที่แท้จริงนั้นเป็นอนัตตาเป็นภาวะที่ เป็นที่ประชุมของเหตุปัจจัยเป็นไปตามเหตุปัจจัย แล้วก็สี่สุภวิปลาส ก็ความรู้เข้าใจคลาดเคลื่อนว่าเป็นสิ่งที่สวยที่งาม คือว่าสิ่งทั้งหลายที่เป็นรูปธรรมนามธรรมตามสภาวะมันก็เป็นเข้ามาอย่างนั้นแหละ ความยึดถือของเรานั่นเองที่ทำให้เห็นเป็นสวยเป็นงาม อันนี้ถ้าหากว่าตรงข้ามก็ไปเห็นเป็นน่าเกลียดน่ากลัวขยะแขยง ก็คือมนุษย์เราก็เกิดไอ้สร้างภาวะที่เป็นคู่ตรงข้ามขึ้นมา พอเราเห็นสวยงามเราก็เห็นน่าเกลียด ด้วยพร้อมกันไปเพราะว่าเมื่อมีสวยมีงามก็มีตรงข้ามคือมีความน่าเกลียด แต่สภาวะที่แท้จริงนั้นมันไม่ใช่สิ่งจะมาสวยมางามหรือน่าเกลียดเท่านั้นมันก็เป็นสภาวะของมันอย่างนั้นเองเป็นรูปธรรมนามธรรม เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นไปตามเหตุปัจจัย เมื่อมันคงอยู่สภาพเดิมไม่ได้มันก็เปลี่ยนไปก็สลายไปแล้วก็มาในรูปใหม่อะไรต่างๆนี้ รู้เข้าใจสภาวะตามเป็นจริงก็มันก็เห็นแต่เพียงรูปนามที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปดังที่กล่าวมาแล้วเห็นกระบวนการของความเป็นไปตามเหตุปัจจัยก็จะไม่หลงในวิปลาสสี่ ก็จะทำลายวิปลาสนี้ได้ก็เป็นอันว่าถ้าเราปฏิบัติวิปัสสนาไปนี่ก็จะพ้นจากวิปลาสสี่ที่มันเข้ามาเป็นตัวอิทธิพลกำกับครอบงำชีวิตจิตใจเราหลอกล่อเราให้ ประพฤติไปทำการให้คิดพูดทำไปต่างๆนานาที่เป็นไปตามอำนาจของมัน นี่ก็วิปลาสความรู้เข้าใจคลาดเคลื่อน ทีนี้อีกอย่างหนึ่ง ที่พูดเมื่อกี้แล้ว คือเรื่องที่ว่าเมื่อเจริญวิปัสสนาก้าวหน้าไปจนถึงกระทั่งว่าตอนจะเริ่มเกิดวิปัสสนาญาณตอนที่จะเป็นวิปัสสนาตัวแท้ตอนที่จะเป็นวิสุทธิขั้นที่หกที่เรียกว่าปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ ตอนนี้แหละ ก่อนที่จะถึงขั้นนั้นน่ะมันจะมีตัวแทรกเข้ามาที่เรียกว่าพอเกิดญาณที่หนึ่งในวิปัสสนาญาณเก้า ขึ้นมา อ่อนๆเรียกว่าอุทยัพพยญาณญาณอย่างรู้ความเกิดขึ้นดับไปหรือความเกิดขึ้นและสลายไปเนี่ย ก็จะเกิดตัว ความ สภาพที่ดีงามทางจิตและปัญญาที่ทำให้เกิดความหลงผิดเป็นของที่ดีเหลือเกินที่ไม่เคยพบเคยเห็นจนกระทั่งว่า มีความสุขเหลือเกินหรือมีความเชื่อมั่นในตัวเองเหลือเกินเกิดความที่เรียกว่านึกว่ารู้เข้าใจถึงที่สุดสัจธรรมแล้ว อันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสสิบประการ ก็จะบอกรายชื่อวิปัสสนูปกิเลส ทั้งสิบอย่างนี้ไว้ พอให้ทราบ เป็นคล้ายๆความรู้ประกอบ ก็มีหนึ่งโอภาส แปลว่าความสว่าง คือเกิดมีความรู้สึกสว่างขึ้นมาในใจ เป็นประสบการณ์ที่แปลกดีเหลือเกินยังไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเลย อันนี้ก็ มันทำให้เกิดความรู้สึกที่ทำให้หลงผิดได้คือเพราะพบสิ่งที่ดีที่พิเศษเหลือเกินไม่เคยพบมาก่อนก็แสดงว่าตัวเองนี่คงจะก้าวหน้าไปถึงขั้นโน้นขั้นนี้ก็เกิดความสำคัญผิดขึ้นมา นี่ก็ อันที่สองก็อาจจะเกิดญาณคือความหยั่งรู้เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ถึงขั้นอุทยัพพยญาณเนี่ย ปัญญาหยั่งเห็นความเกิดความดับไปของนามรูปของสังขารทั้งหลาย แล้วก็ความรู้อันนี้มันก็มาประกอบกับความรู้ที่ตัวมีอยู่ ทำให้เกิดความรู้สึกว่า มีปัญญาหยั่งรู้เห็นความจริงเห็นสัจธรรม อย่างชนิดเหมือนกับตลอดรู้ล่วงปลอดโปร่งไปหมด หรือไม่ก็อาจจะเกิด อย่างที่สาม อย่างที่สามก็คือเกิดปีติ ความอิ่มใจปลื้มใจอย่างมาก หรือไม่ก็อาจจะเกิดปัสสัทธิซึ่งก็อยู่ในเครือพวกเดียวกันปัสสัทธิก็ความสงบเย็นกายใจ ซึ่งความสงบเย็นกายใจนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างทางจิตเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ จากปัสสัทธิก็ตามมาด้วยสุข ความสุข อย่าง ที่เรียกว่าก็ต้องเป็นความสุขที่พิเศษที่ดีเป็นประสบการณ์ที่ เลอเลิศ แล้วก็มิฉะนั้นก็อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าอธิโมกข์ อธิโมกข์นี่เป็นเรื่องของความเชื่อ คือมีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นอาจจะเชื่อมั่น ในเนี่ยแม้แต่ในหลักปฏิบัติทางพระศาสนา เชื่อมั่นในสิ่งที่ ได้ประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างที่เรียกว่าไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยความเชื่อมั่นมั่นใจอย่างเต็มที่เนี่ย มันก็เป็นประสบการณ์ทางจิตอย่างพิเศษเช่นเดียวกันที่ทำให้เกิดความหลงผิดว่าตนได้บรรลุธรรมสำเร็จแล้ว หรือมิฉะนั้นก็อาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าปักคาหะ แปลว่า ความเพียรที่อยู่ตัวประคับประคองดีเหลือเกิน ความเพียรที่พอเหมาะพอดีอย่างยิ่งกำลังใจที่เต็มเปี่ยม อันนี้ก็เป็นภาวะอันหนึ่งที่เป็นประสบการณ์ทางจิตที่ดีหรือไม่ฉะนั้นก็อาจจะเกิด อีกข้อหนึ่งเรียกว่าอุปัฏฐาน หมายถึงการที่สตินี้ ชัด ตามดูรู้ทันนี่ เด่นเหลือเกินการที่มีสติปรากฏเด่นชัด ทันอย่างยิ่งนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเช่นเดียวกัน มิฉะนั้นก็อาจจะเกิดอุเบกขา อุเบกขาก็ภาวะจิตที่วางตัว อย่าง สมดุลได้ที่วางใจราบเรียบเป็นกลาง ภาวะจิตที่เป็นอุเบกขานี้มันมีหลายระดับ ตั้งแต่อุเบกขาในพรหมวิหารขึ้นไป จนกระทั่งในขั้นสูงอย่างในอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ภาวะจิตที่เป็นอุเบกขาเนี่ยมันเป็นความที่ มันเป็นความเบาเป็นความเรียบเป็นความ เรียกว่ารื่นสบาย มันพอดีพอดีสมดุล ได้ที่ มันก็ทำให้เกิดความหลงผิดเป็นว่า ได้บรรลุธรรมชั้นสูง แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สิบที่เรียกว่านิกันติแปลว่าความพอใจ พอใจชอบใจในสิ่งที่ประสบ เป็นอย่างยิ่งในสิ่งที่ได้พบได้บรรลุได้ถึง อันนี้ความพอใจ อย่างนี้ก็ทำให้เกิดความหลงผิดได้เช่นเดียวกันก็รวมเป็นวิปัสสนูปกิเลสสิบประการ ซึ่งเป็นประสบการณ์ทางจิตทางปัญญา ที่ทำให้ ตัวเองหลงผิดไปว่าได้บรรลุธรรมชั้นสูงหรือได้บรรลุมรรคผลนิพพาน นี้ท่านก็เตือนไว้เท่ากับวิปัสสนูปกิเลสเป็นหลักทางปริยัติให้รู้แต่ต้น ว่าถ้าเจริญวิปัสสนาไปนี่อาจจะเกิดสิ่งที่ดีงามอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ ต้องพิจารณาจะเกิดความหลงผิดโดยที่ตัวเองไม่ได้เข้าถึงสัจธรรมอย่างแท้จริง นี่ก็เพียงแต่ว่าให้เป็นความรู้ประกอบไว้ก็ขอผ่านไป